วันนี้เรามาพบกับ Animal Gang อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักกับพี่ไดโนเสาร์กันนะคะ เริ่มตัวแรกเลย ไทรเซอราทอปส์ส่วนใหญ่จะกินพืชเป็นอาหาร แต่มีน้ำหนักตัวมากถึง 10 ตันกันเลยทีเดียว ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์หรือที่เรียกกันว่าทีเร็กซ์นั่นเอง เรามีพี่ทีเร็กซ์2ตัว และแน่นอนพี่ๆเขากินเนื้อเป็นอาหาร และขนาดของพี่ๆเขานั้นมีความยาว 40 ฟุต และมีน้ำหนัก 9 ตันเลยค่ะ อะโคทอรัสออเดตีเป็นไดโนเสาร์ขนาดกลาง กินพืชเป็นอาหาร มีน้ำหนักตัวเพียง 40 กิโลกรัมเท่านั้นเอง พาราซอโรโลฟัส มีลักษณะเด่นคือมีหงอน เป็นท่อกวงยาว และตัวสุดท้ายคือแบคิโอซอรัส มีขนาดใหญ่ ลำตัวยาว 30 เมตร หนัก 78 ตัน เท่าช้างแอฟริกา 15 เชือกกันเลยทีเดียว วันนี้การรีวิวจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ค่ะ